กราบสวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม YouTube Television Facebook Television Twitter เพจและ Instagram ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพผมยืนอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย วันนี้ก็มาสัญจรเพื่อที่จะบอกเล่ากล่าวขาน เรื่องการได้มาซึ่งการปกครองระบบประชาธิปไตย ผมมาในสถานที่จริงครับของถนนราชดำเนินแห่งประเทศไทยนี้ วันนี้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครศูนย์คะแนนจากประชาชน ก็ได้สั่งการให้พนักงานลูกจ้างชั่วคราวลูกจ้างประจำของกรุงเทพมหานคร ก็มาปรับเปลี่ยนต้นไม้ ในลานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพครับ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนี้ได้สร้างขึ้นใน สมัยของจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงประเทศหลายเรื่องคือชื่อประเทศไทย จากประเทศสยามก็มาเป็นประเทศไทย แล้วก็วันชาติคือวันที่ 24 มิถุนายน เอาสั้นๆง่ายๆทีนี้วันนี้ที่เรามานี่นะครับ มันมีแฮชแท็ก เยาวชนปลดแอก แฮชแท็กให้จบในสมัยเรา ซึ่งผมก็เห็นด้วยทั้งนั้นแหละครับเด็กและเยาวชนเพราะว่าพวกผมนั้นได้ทำมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กและเยาวชนปี 2516 17 18 19 ชนะก็มีตายก็มากนะครับท่านที่เคารพ เพราะการได้มาซึ่งประชาธิปไตยที่เห็นอยู่ข้างบนนั้น มันไม่มีทางหรอกที่จะได้มาด้วยการกราบกรานและร้องขอ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับโอกาสที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่ได้มาจากระบอบประชาธิปไตยเลยแต่เขาเรียกว่าปล้นเข้ามาในปี 2557 แต่การปล้นเที่ยวนี้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นการเปิดประตูโดยนายชวนหลีกภัย เหมือนกับสมัยนายควงอภัยวงศ์ที่สนับสนุนให้มีการปล้นประชาธิปไตยโดยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ที่สะพานมัฆวานรังสรรค์แล้วก็มีการยึดทำเนียบรัฐบาล เที่ยวนี้ก็เช่นเดียวกันละครับคนที่ได้รับรางวัลจากการปล้นประชาธิปไตยในปี 2557 ก็คือพรรคประชาธิปัตย์ ที่มีนายชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสองคนนี้เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ แต่ว่าเลขาธิการกปปส.ที่ทำการปล้นก็คือนายสุเทพเทือกสุบรรณ ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์เพราะฉะนั้นวันนี้ก็สมบูรณ์แบบ พันแห่งเยาวชนปลดแอกที่จะทำให้ได้มาซึ่งระบบประชาธิปไตยมันก็ไม่ง่ายอย่างคิดหรอกครับ เพราะว่าในสมัยที่พลเอกเนวินเรืองอำนาจ ในกรุงย่างกุ้งของประเทศพม่า พลเอกเนวินได้สั่งพลเอกเสงลวินฆ่านักศึกษาพระและประชาชนตายกลางกรุงย่างกุ้ง 4,000 ศพแล้วครับท่านที่เคารพ ประวัติศาสตร์หน้านี้ผมในฐานะนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณหรือปลัดแรมโบ้ ผู้ที่ต้องการจัดการต้นไม้ใหญ่ของประเทศไทยนี้ให้เหลือแต่เป็นเศษเล็กๆคือเป็นผู้จุดชนวนให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดให้มีการยุบการปกครองส่วนภูมิภาคเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้าน ให้มีผู้ว่าราชการจังหวัดมาจากการเลือกตั้งแล้วก็ให้มี ผู้ที่เกี่ยวข้อง เหลือสองส่วนเท่านั้นคือการปกครอง ส่วนกลางกับการปกครองส่วนท้องถิ่น แต่แล้วปรากฏว่าพอสักพักหนึ่งซึ่งเป็นนโยบายของพรรคประชาธิปัตย์เรียบร้อยแล้ว ปลัดกระทรวงมหาดไทยอธิบดีกรมการปกครองดร.ชูวงศ์ฉายบุตรเมีย5 คน ปฏิกิริยาสั่งให้กำนันผู้ใหญ่บ้านออกมาระงับยับยั้งสิ่งที่พลเอกชวลิตยงใจยุทธจะให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดใน5 จังหวัด ก็จบลงครับในชวนหลีกภัยแกก็พลิ้วไปอยู่ข้างเดียวกับข้าราชการกระทรวงมหาดไทย สหบาทาปลัดแรมโบ้หรือนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาแล้ว ก็ต้องการให้เห็นภาพบรรยากาศของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและก็บริเวณถนนราชดำเนินเป็นถนนแห่งหลั่งเลือดชโลมดินที่บรรพชนเราทำมานานแล้วในทุกยุค ตั้งแต่ยุค 2475 เรื่อยมา ยุค 2516 ยุค 2535 ตรงโน้นแหละครับเขาเรียกว่าสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ซึ่งพันโทประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนนำทหารมาช่วยกันยิงประชาชนตายเกือบ100 ศพ ประวัติศาสตร์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้อยู่ๆก็ลืมกันไปโดยดีลืมกันไปง่าย Facebook Television YouTube Television Twitter เพจและ Instagram จึงพยายามที่จะมา ตอกย้ำซ้ำเติมให้ประชาชนชาวไทยอย่าลืมง่ายไม่จำแต่เสี่ยโป้ วันนี้นายเปลวสีเงิน ไทยโพสต์ประกาศชัด ว่าในรัชกาลที่10ห้ามมีม็อบเด็ดขาด แต่แกไม่ได้บอกว่า ยกเว้นม็อบสนับสนุนพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาหรือม็อบเลียลุง อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่รายการเราก็หักหานที่จะประกาศสักดาให้พี่น้องประชาชนได้เห็นได้ทราบ มาแล้วก็อยากจะให้ท่านทั้งหลายเห็นบรรยากาศ ตรงมาสักนิดนะครับ นี่คือพานทองของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มันไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากแล้วครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2475 พอจะมีประท้วงขึ้นมา ก็บอกว่าห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตนะครับนี่ผมก็จะกระโดดไปใกล้ๆเพื่อที่จะได้เห็น คำสั่งของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ นี่เขาเรียกว่าห้ามเข้า ก่อนได้รับ อนุญาตอยู่ระหว่างปรับปรุง คือเขากลัวคนมันจะประท้วงแล้วก็มายืนกันอยู่ในบริเวณนี้ เป็นลูกไม้เก่าๆที่ทุกรัฐบาลก็มักจะทำอันนี้ก็คือเรื่องราวของอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ทำไมจอมพลป.พิบูลสงครามคิดที่จะสร้างอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยให้อยู่ในประเทศไทยผมก็ไม่ทราบแต่มันเหมือนกับเป็นลางสังหรณ์ว่าประชาธิปไตยในประเทศไทยนี้ มันไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าระบบทหารหาร เขาไม่ให้ประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดิน เขาต้องการเป็นใหญ่เองและในที่สุดก็อยู่ได้นานไม่มีม็อบเลยครับรัชกาลที่ 9 ป้ายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกพังพินาศหมด แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นคปท.ก็จนบัดนี้ยังไม่มีใครได้รับโทษรับทัณฑ์นะครับท่านที่เคารพครับเพราะฉะนั้นมาแล้ววันนี้เราก็มา ปลุกระดมประชาชน ให้เห็นว่า ความจริงเป็นอย่างไรผมมณฑลชาติสุวรรณหรือนายหมวดเอกมณฑลชาติสุวรรณนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการและขอบคุณแฟนเพจทั่วโลกทั่วไทยที่กรุณาสนับสนุนค่าน้ำมันมา ก็ยังน้อยสตังค์อยู่ 2110309610 ธนาคารกรุงเทพสาขาตลิ่งชัน นี่ไม่ได้ขอนะครับแต่เขาเรียกว่าขอบพระคุณในน้ำใจของประชาชนทั้งไทยและฝรั่งทั่วโลกครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมที่เคารพ นี่คือบรรยากาศที่ไกลๆผมนำท่านมาแล้ว ของแท้ของจริง YouTube Television Facebook Television เราไม่ใช่นั่งกันอยู่ในห้องส่งแต่อย่างเดียวแต่มาเพื่อที่จะให้เห็นชัดๆของบรรยากาศ เล็กๆน้อยๆ สรุปสั้นๆง่ายๆขอบพระคุณทุกท่านสวัสดีครับ